Arome starts recording.
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้มารีวิวกล้องติดรถยนต์นะครับ เจ็ดสิบ mai Dashcam วัน เอส นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ บริเวณเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ในสุรินทร์นะครับ ให้เห็นมุมกว้างของกล้องนะครับ ความชัดเจนของกล้อง นะครับ ว่ามีความชัดเจน เพียงใด ผมซื้อกล้องตัวนี้มานะครับ ผม บอกตรงๆเลยว่าผมตอบโจทย์ผมมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลด ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ไม่มีแสงเข้าตานะครับ เวลาเราขับรถในเวลากลางค่ำกลางคืน นะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยทีเดียวนะครับ กล้อง เจ็ดสิบ mai Dashcam วัน เอส นะครับ การการติดกล้องรถยนต์นะครับ จะช่วยให้เราเห็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับ หน้ารถเรา เมื่อเกิดเหตุนะครับ ก็จะช่วย ให้เราเห็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ที่ผมเรียกว่าร้อยคำพูดคนหรือจะสู้ได้เห็นด้วยตากล้องนะครับ เป็นพยานปากเอกนะครับ การโหลดก็ง่ายผ่านมือถือนะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียง ถ้าเราจะถ่ายรูปก็ใช้คำสั่งเสียงว่า Take Picture นะครับ นะครับ เห็นบรรยากาศนะครับ บนท้องถนนการขับรถ การใช้รถนะครับ การสัญจรไปมานะครับ ผมถือว่าคุ้มเลยทีเดียว คุ้มค่านะครับ ราคาหลักร้อย เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่า คุณภาพความคุ้มค่านี่เกินราคาจริงๆครับ ก็เลยอยากจะมารีวิว ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็นนะครับว่าความชัดเจนของกล้องนะครับ เจ็ดสิบ mai Dashcam Pro วัน เอส นะครับ ชัดเจนครับ ชัดเจน คุ้มค่า นะครับ โหลดก็ง่ายผ่านมือถือ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ